เนี่ยมันเอามาประกอบ
อุปกรณ์ช่างนะ
ใช่
มันมีทั้งเลื่อยทั้งอะไรนู่นไอ
มีทุกอย่างมีทุกอย่างครับ พวกเนี้ยพวกที่
เอานี่มันอัดลมใช่ไหมนี่
มันจะทำอัดลมก็ได้ทำแบบนี้แบบนั้นก็ได้เพราะว่ามันสั่งอุปกรณ์มาแล้วมันก็ เอามาประกอบใส่นี่ อุปกรณ์จากที่นู่นนะ
แต่ลำกล้องที่มันเป็น22ก็ใส่กระสุนได้
ใช่ใช่ครับครับ
อันนี้เป็นอัดลมได้
ครับ
มันช่างฝีมือนะเนี่ย
ฝีมืออยู่เพราะมันมีทั้งไม้ไงตอนนั้นก็ตัดไม้ไง
ดูทางนี้ด้วยนี่เห็นไหม
เนี่ย
เครื่องมือช่างนี่เป็นโรงงานเลยนะนี่
พวกนี้อุปกรณ์ ใช่ใช่
อันนี้เปิดดูหรือยังมีอะไร โอ้นี่เยอะ นี่เป็นไงวะ อ่ะทางนี้ ไปหมดไม่สนใจแล้วถอยรถมาเลย ได้คลิปพอแล้ว ขอบคุณครับ
ชื่อมันเลย
ที่ไหน
อ่างครับ